ผิวแห้งเกิดจากอะไร ผิวแห้งจะแบ่งเป็นประมาณ 3 อย่างนะคะ อันที่ 1 ก็คือเกิดจากกรรมพันธุ์ นะคะ คนที่มีแนวโน้มที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ปู่ย่าตายายที่มีโอกาสผิวแห้งนะคะ เราก็จะมีได้ยีนของท่านมาเนาะ เราก็จะมีความโอกาสที่เราจะเป็นคนผิวแห้งค่ะ อันดับที่2นะคะ ก็อาจจะเกิดจาก สิ่งแวดล้อมหรือ เขาเรียกว่า วิถีชีวิตของคุณนะคะ อย่างเช่น คุณเป็นคนชอบดื่มน้ำน้อย นอนน้อย มีการ growth hormone ก็หลั่งน้อยใช่ไหมคะ ดื่มน้ำน้อยนอนน้อย ไม่ค่อยกินผักอะไรเงี้ย ก็จะเป็นวิถีชีวิตของเราเนาะ หรือว่าอาบน้ำอุ่นอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็มีโอกาสที่เป็นคนผิวแห้งได้นะคะ อันดับถัดไปก็คือ อาจจะเป็นเกิดจากผลิตภัณฑ์ที่คุณเลือกใช้นะคะ ผลิตภัณฑ์อย่างเช่นบางคนใช้ยาลดสิว ยาลอกฝ้าอย่างเงี้ยเยอะๆนะคะ ผิวก็มีโอกาสที่จะเป็นคนผิวแพ้ง่าย ผิวแห้งได้เหมือนกันนะคะ นี่คือเป็นสาเหตุหลักๆที่หรือบาง อีกอันนึงก็คือคุณอาจจะได้ทานยาบางชนิดอยู่นะคะ อย่างยาที่เป็นพวกกรดวิตามินเอเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสผิวแห้ง เพราะฉะนั้นก็คือดูด้วยว่าเราผิวแห้งจากอันไหนอ๋ออีกอันนึงก็คืออายุที่เพิ่มขึ้นค่ะ เพราะอายุที่เพิ่มขึ้นจะทำให้ น้ำมันใต้ผิวของคุณนะคะ มันหลั่งลดลง แล้วก็คอลลาเจนอีลาสติกอะไรมันก็จะลดลง เพราะฉะนั้น น้ำมันก็หลั่งลดลงริ้วรอยก็จะตามมาเนาะ อันนี้คือเป็นปัจจัยที่มันมาคู่กันกับเมื่ออายุเราเพิ่มขึ้นนะคะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนเราลดลงด้วย มันเลยทำให้เจ้าพอฮอร์โมนเอสโตรเจนเราลดลงอะค่ะ มันเลยทำให้การหลั่งน้ำมันของเราก็ผิดปกติด้วยนะคะสำหรับคนที่อาจจะ เลยวัยที่หมดเป็นวัยหมดประจำเดือนแล้ว เขาก็เลยมีปัญหาเรื่อง ผิวแห้งถ้าเกิดผิวแห้งจากอย่างนั้นนะคะแปดแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เพราะว่ามันมีสารสกัดจากถั่วเหลือง ซึ่งมีฮอร์โมนเอสโตรเจนแบบธรรมชาติ เจ้าตัวอาร์แกนครีมเนี่ยก็คือจะช่วยด้วยนะคะ แล้วก็ มีน้ำมันอาร์แกนที่จะเติมน้ำมันให้ผิวไปด้วยเนาะ อันนี้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ปัดแนะนำนะคะสำหรับผิวแห้ง อ๋อ แต่ว่าถ้าเป็นผิวกายก็จะใช้เป็นเจ้าตัว body lotion แบบนี้ก็ได้ คนที่มีปัญหามือแห้ง มือลอกนะคะ แล้วก็แพ้นะคะ อยากจะได้อะไรมาทามือ เพราะว่ามือแห้งมาก ล้างมือบ่อยเนี่ย ก็แนะนำเป็นเจ้าตัว body lotion แบบนี้เนาะ ทาผิวกายก็ได้ ทามือได้ ข้อศอกด้านๆได้นะคะ ตัวนี้